ขึ้นข้อความลุงอ๊อดป้าอ้อยคู่รักนักเดินทาง
ลุงกับป้าเนี่ยเคยแบ็คแพ็คไปเที่ยวรอบโลกมารวมทั้งหมด เก้าสิบห้า ประเทศ
ออสและอ้อยจับมือเดินเที่ยวน้ำตก คนแขกเดินพลุกพล่านในตลาด
อินเดีย จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฝรั่งเศส อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์
อาร์เจนตินา บราซิล ฮอนดูรัส คอสตาริกา อะไรพวกนั้น ซึ่งเราก็ใช้เงินไปแค่ สองล้านบาทเอง
ขึ้นข้อความเที่ยวรอบโลก สอง ปีด้วยเงิน สอง ล้านบาท ออสและอ้อยโพสท่าถ่ายรูปที่ประเทศต่างๆ ขึ้นโลโก้ TheOIdol พลังบันดาลใจวัยโอ ตามด้วยข้อความรสชาติของการเดินทาง
ที่โมซัมบิก มีแบบแบกเสียมแบกจอบ มีมีด มีพร้าอะไรมาค่ะ ออกมาดักอยู่หน้ารถ แล้วก็ไม่มีห้องน้ำไม่มีใดๆทั้งสิ้น ผู้โดยสารก็ลงไปแล้วก็ลงไปแบบว่าโอ้ ทุกคนก็นั่งแบบว่าหันหันหันหลังชนกัน แล้วก็ฉี่กันอะไรกันตามค่ะ
มีอีกครั้งนึงคือเหตุการณ์พนักงานรถไฟประท้วงและมีการจี้รถเราก็อยู่บนขบวนนั้นด้วย
เดินทาง เก้าสิบห้า ประเทศด้วยงบคนละ หนึ่ง ล้านบาท
เราไม่เคยนั่งร้านอาหารเลย เก้าสิบห้า ประเทศนะไม่ได้นั่งเลยมีแต่ซื้ออาหารตามร้านสะดวกซื้อชาวบ้านพื้นถิ่นเขากินกันยังไงแล้วก็กินอย่างนั้นส่วนค่าที่พักเราก็ประหยัดสุดๆตรงไหนนอนฟรีได้เราก็จะนอนเช่นสถานีรถไฟสวนสาธารณะถ้าตรงไหนนอนฟรีไม่ได้ก็หาใช้วิธีเดินทางกันตอนดึกๆแล้วไปถึงเช้าก็คือนอนบนรถไฟอะไรที่มันถูกที่สุดนั่นแหละเราเลือกอันนั้นแต่ว่าเราก็อยู่ได้
ขึ้นข้อความความฝันเดียวกันคือการได้เที่ยวรอบโลก ทั้งสองหมุนลูกโลกจิ๋วนั่งดูด้วยกัน
ช่วงเป็นนักเรียนมัธยมอยู่เนี่ยมีครูเขาจัดทัศนศึกษาเนี่ยฝังใจมากเลยเพื่อนๆรอบๆตัวเนี่ยไปกันหมดเลยเราไม่ได้ไปอยู่คนเดียวเพราะเราไม่มีตังค์ซื้อตั๋วทัศนศึกษาก็เลยฝังใจมากว่าสักวันหนึ่งจะต้องไปเที่ยวรอบโลกให้ได้
ผมในวัยเด็กก็เยอะอะค่ะ เป็นลูกคนโต พ่อแม่ก็ไม่ค่อยมีตังค์ค่ะ ขนาดสอบ เอ เอฟ เอส ได้อะมาติดตรงที่ว่าไม่มีเงินซื้อกระเป๋าเดินทางกับกับเสื้อโอเวอร์โค้ทค่ะ แล้วมันไม่ได้ไปอะ
คือชีวิตในวัยเด็กลุงกับป้าเนี่ยมีปมคล้ายๆกันคืออยากไปแต่ไม่ได้ไปก็เลยมีความฝันมีความฝันขึ้นเรื่อยๆแต่ชีวิตมันมีขั้นตอน ขั้นตอนแรกเนี่ย มันต้องหาปัจจัยสี่มาบำรุงตัวเองก่อน พอหลังจากปัจจัยสี่ครบก็ต้องมีความมั่นคงในชีวิตด้วยมียิ่งมีครอบครัวแล้วต้องมีความมั่นคงให้ตนเองมีความมั่นคงให้ลูกด้วยทุกอย่างได้ครบหมดแล้วตอนนี้ก็ถึงความฝันละมาทำความฝันให้เป็นจริง
ขึ้นข้อความลุงออสเริ่มเก็บเงินจากอาชีพวิทยากรบรรยาย
ตอนนั้นที่เราทำงานด้วยกันน่ะ ได้เงินมาป้าก็เก็บ เก็บ เก็บ เก็บค่ะ เก็บแบบว่าดูตัวเลขในบัญชี อุ้ยมาเท่านี้แล้ว มาเท่านี้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราแบ่งเงินออกไปเลยว่า เนี่ยเงินก้อนนี้จะเที่ยวนะ อ้าว อยากเที่ยวร้อยประเทศงั้น ประเทศหนึ่งเนี่ยเราจะต้องใช้จ่ายสักเท่าไหร่ พอถึงช่วงที่แบบว่า เอ้ย ตอนนี้ค่าเงินประเทศนี้มันตกนะ เราสามารถไปเที่ยวแถวแถวนี้ได้ ลุงเขาก็จะเป็นนักวางแผน
ขึ้นข้อความความฝันนั้นต้องไม่กระทบครอบครัว ออสและอ้อยค้นข้อมูลท่องเที่ยวในอินเทอร์เน็ต
เราฝันเราอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องทำได้ด้วยตัวเองด้วยสองคนเนี่ยฝันด้วยกันก็ต้องทำด้วยกันสองคนไม่ให้ลูกเดือดร้อนไม่ให้ญาติมิตรเดือดร้อนเลยก็เงินที่หามาได้ทั้งหมดส่วนหนึ่งก็แบ่งไว้ใช้ในชีวิตประจำวันคาดว่าเราจะอยู่ไปถึงวันนี้โดยไม่มีรายได้เลยเนี่ยก็เก็บเงินส่วนนั้นไว้ และส่วนที่เหลือก็เอามาเที่ยว
ที่สำคัญที่สุดก็คือเงินที่จะใช้ในบั้นปลายของชีวิตในกรณีที่เราติดเตียงเราจะต้องมีเงินจำนวนนี้อยู่แล้วก็ไม่ให้เดือดร้อนลูก
ขึ้นข้อความลุงอ๊อดป้าอ้อยตั้งใจกลับมาเปิดลานกางเต็นท์ฟรีเพื่อคนรักการเดินทาง
ลานกางเต็นท์ฟรีเนี่ยเราเพราะเราอยากให้คนอื่นเนี่ยเขาได้มีโอกาสได้เที่ยวบ้างคำว่าฟรีก็คือจะได้ไม่ต้องจ่ายอะไรอยู่สบายๆแล้วเราก็อยากได้เพื่อนด้วย
ถ้าเราฟรีเออมีคนมาหาเรา เขาก็ซื้ออะไรมาทำกินแล้วก็ให้เขาใช้ครัวไปห้องน้ำเราก็มีให้เขาน่าจะมีเพื่อนมานี่คือ ทำไมถึงต้องทำลานกางเต็นท์ฟรีค่ะ
ลานกลางป่าตกแต่งป้ายไม้เขียนกลอนน้ำตกไหลลงตามชั้นหิน
คนเราอะเมื่อทำตามความฝันของเราได้อะ มันจะมีศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้คำ accomplish ค่ะ accomplishment มันจะเป็นความปิติอะเป็นความที่มันแบบว่ามันไม่ใช่สุขเฉยๆอะแต่มันเป็นความสุขที่แบบเหมือนมันปลื้มมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝันของลุงอ๊อดที่เป็นจริงได้ทุกวันนี้เพราะว่ามีป้าอ้อยเนี่ยคอยเคียงข้างคอยส่งเสริมสนับสนุน เวลาไปไหนถ้าไปคนเดียว ก็คงไม่อุ่นใจไม่สบายใจถ้าไปกับป้าอ้อยนี่แหละคือคู่ชีวิตที่แท้จริง ที่ช่วยสนับสนุนส่งเสริมความฝันของลุงอ๊อดให้เป็นจริงขึ้นมาได้
ออดและอ้อยจับมือกันสะพายกระเป๋าเดินทางยืนมองน้ำตกแล้วหันหน้ามองกันขึ้นโลโก้ช่อง manoottangwai